ให้ดูดอกดอกเข็มป่า ดอกเข็ม เขียวหรือดอกเข็มขาวนี่แหละ มันมีกลิ่นหอม ดมดูแล้วกลิ่นหอมมากเลย ใบขยี้ดมดูกลิ่นคล้ายๆกับ ผักเม็กหรืออะไรนี่แหละ กลิ่นคล้ายผักติ้ว คงจะเป็นดอกเข็มป่านั่นแหละ ดอกออกขาวๆเหลืองๆหน่อย ดอกหอมดี บริเวณนี้มีแค่ต้นเดียวเองนะนี่ ถ้าต้นนี้ตายก็สูญพันธุ์ไปเลย เป็นพันไม้ป่าชนิดหนึ่ง คนละอย่างกับเข็มดอกเข็มสีแดงที่เขาปลูกในกระถางในบ้านนั่นนะ อันนี้มันเป็นเข็มป่า ดอกเข็มป่า ดอกหอมเย็นๆ เป็นสมุนไพรบางอย่างด้วยแหละ แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นยาทางไหน มีอยู่ต้นสองต้นแหละ บริเวณนี้นี่มีอยู่แค่แค่นี้แหละ